เพราะมันมีสุญญากาศแบบนี้แหละครับช่วงที่รอกฎหมายหลักในการประกาศใช้กำกับควบคุมดูแลมันมีมาตรการอะไรมาใช้กำกับชั่วคราวไหมเสียงเรียกร้องนี้ส่งตรงไปยังนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้ารัฐบาลชุดนี้นายกบอกรู้แล้วครับเพราะมีคนท้วงมาเยอะเหมือนกันแล้วก็ได้กำชับกับนายอนุทินให้เร่งออกมาตรการในการควบคุมดูแลครับ
พรบยังไม่ผ่านการพิจารณาเลยนะมันต้องมีมาตรฐานการควบคุม จะต้องมีการกำหนดพื้นที่บ้างไหมหรือจะมีการในเรื่องของ อะไร สร้างความรู้นะในการ บริโภคต่างๆวันนี้ก็ก็เห็นว่าหลายที่หลายพื้นที่หลายร้านก็มาเอากัญชาใส่เข้าไปด้วย คนคนเขาไม่รู้ไงก็ต้องถ้าจะ ไอ้พวกนี้ถ้าจะจะไปบริโภคกันก็ต้องติดประกาศที่ร้านวันนี้มันผสมผสมก็ต้องอยู่ในกรอบว่าผสมได้เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ผมให้เขาประกาศมาแล้วนะดูให้ครบสิอย.เขาประกาศมาแล้ว ถ้าจะผสมอะไรยังไง ก็ไปสอบมาดูว่ามันเสียชีวิตเขาเสียชีวิตจากอะไรเขาเสพเกินหรือเปล่าก็ต้องไปดูตรงนั้นสิ
วันนี้นะครับก็มีหลายข้อกังวลครับเช่นข้อกังวลเรื่องของการใช้กัญชาในที่สาธารณะจะเกิดอันตรายกับคนอื่นไหมนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็บอกเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่าระหว่างที่รอกฎหมายหลักบังคับใช้เนี่ยก็มีประกาศเรื่องของกลิ่นควันซึ่งมีผลบังคับใช้ในวันนี้อันนี้คุมเรื่องควันส่วนอีกฉบับคือเรื่องของสมุนไพรอันนี้จะควบคุมกัญชาครับ ลงนามมานานแล้วและวันนี้จะมีข้อกำหนดเพิ่มเติมก็คือห้ามใช้ในเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ห้ามใช้ในหญิงตั้งครรภ์และห้ามใช้ในคนที่ให้นมบุตรครับ
ร่างของ สมุนไพรควบคุมเนี่ย ก็จะเขียนว่าผู้ที่จะเข้าถึงกัญชาได้ นะครับ ต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป
ครับไม่ไม่ใช่สตรีตั้งครรภ์อะไร
นะครับ ไม่ใช่สตรีตั้งครรภ์นะครับไม่สตรีอยู่ในระหว่างให้นมลูกอย่างนี้เป็นต้น ผมจำไม่ได้มันมีมันมีข้อข้อเยอะนะครับ ตรงนี้ก็แปลว่าอะไรอ่ะ แปลว่าถ้านักเรียนที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ใช้ไม่ได้ นะครับเดี๋ยวคนก็มาบอกว่าอ้าวงั้นอย่างนี้มหาวิทยาลัยก็ใช้ได้สิก็ไม่ได้อีกเพราะว่ามันมีข้อต่อไปผมจำไม่ได้ของกรมอนามัยหรือของกรมแพทย์ ที่เป็นประกาศเรียบร้อยแล้วว่าห้ามใช้ในที่สาธารณะ
แปลว่ากฎหมายที่ใช้กำกับอย่างเป็นรูปธรรมในเวลานี้มีเพียงประกาศควบคุมกรณีพบเหตุรำคาญจากกลิ่นควันของกัญชาซึ่งวันนี้ประกาศลงในราชกิจจานุเบกษามีผลบังคับใช้แล้วนะคะทีนี้ในทางปฏิบัติทำอย่างไรสมมุติว่าคุณผู้ชมไปยืนที่ป้ายรถเมล์
อืม ครับ
แล้วมีคนสูบกัญชาแล้วรู้สึกได้กลิ่นเหม็นควันกัญชาถ้าไปเตือนไปสะกิดแล้วเขาไม่ฟังแบบนี้โทรศัพท์แจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ได้นะคะ
ครับ
ถ้าอยู่ในกรุงเทพแจ้งไปที่สน.การแพทย์กรุงเทพมหานครอ่ะขออภัยค่ะแจ้งไปที่สำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครแต่ถ้าอยู่ในต่างจังหวัดให้โทรศัพท์แจ้งไปที่อบต.
เทศบาลจากนั้นเจ้าหน้าที่เขาจะมาเตือนนะคะถ้าเตือนแล้วยังไม่ปฏิบัติตามอันนี้ถึงจะมีโทษปรับแล้วก็จำคุกค่ะ
อืม ครับ ท่านผู้ชมครับทีนี้มันก็มีคำถามตามมาว่าในทางปฏิบัติสมมติคุณวันวิสาเนี่ยไปเจอผู้ชายคนหนึ่งสูบกัญชาอยู่สะกิดก็แล้วเตือนก็แล้วบอกให้ขยับไปไกลๆหน่อยเขาไม่ยอมไปโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กว่าเจ้าหน้าที่จะรับสายกว่าเจ้าหน้าที่จะมาเนี่ย คนสูบกัญชาไม่เพ่นไปแล้วเหรอวันนี้ก็มีคำชี้แจงครับไม่ใช่การตอบตรงๆหรอกครับ ทางอธิบดีกรมอนามัยท่านก็บอกว่าให้ไปดูเจตนารมณ์ของกฎหมายมันเป็นการขอความร่วมมือคนสูบคนเสพคนใช้ก็ต้องเคารพสิทธิ์คนทั่วไปก็ในเมื่อถ้าเขาเพ่นไปแล้ว คุณก็ไม่รำคาญกลิ่นควันพวกนี้แล้วนี่ก็
ก็ดีสิก็จบไป
ก็จบไปครับนี่แหละครับคือคำชี้แจงณเวลานี้ครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งถ้าไปดูในรายละเอียดครับท่านผู้ชมครับเอาจริงๆโทรแจ้งเฉยๆเนี่ยเจ้าหน้าที่มาจริงหรือเปล่าตามพรบสาธารณสุขเนี่ยเขาบอกการแจ้งเจ้าหน้าที่เนี่ยมันมีขั้นตอนซับซ้อนนะในการยื่นคำร้องต้องไปยื่นที่สำนักงานเขตท้องที่เช่นในต่างจังหวัดก็อบต.เทศบาลถ้าเป็นกรุงเทพก็สำนักการแพทย์กทมกรอกเอกสารเนี่ยท่านต้องใส่ชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์อันนี้เบื้องต้น ถ้าเป็นไปได้ก็ต้องกรอกสถานที่หรือชื่อสกุลของเจ้าของสถานที่ถ้ารู้หมายถึงที่เห็นเขายืนสูบที่ไหนอ่ะ กรอกชื่อเข้าไป และ ท่านผู้ชมไฮไลท์ขีดเส้นใต้เลยท่านต้องเขียนด้วยนะว่าท่านต้องการที่จะให้ ราชการเนี่ยไปดำเนินการอย่างไรกับคนที่สูบกัญชาอยู่ ต้องขั้นนั้นเลยเหรอ แต่ในกฎหมายมันเขียนว่าต้องเขียนครับและถ้าเป็นไปได้เขาบอกถ้าเจอเจ้าหน้าที่ต้องเล่าอย่างที่ผมเล่าเนี่ย ให้เจ้าหน้าที่ฟังอย่างละเอียดเออเขียนไว้ในกฎหมายแบบนี้นะครับ
อีกรอบหนึ่ง ขั้นตอนค่อนข้างที่จะซับซ้อนพอสมควรนะคะอีกเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งที่ต้องมีการชี้แจงกันค่ะเรื่องที่คุณอนุทินออกมาให้สัมภาษณ์อีกรอบหลังจากกทมแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตจากกัญชาบอกว่าเรื่องนี้ได้คุยกับผู้ว่ากทมแล้วยืนยันรายงานผู้เสียชีวิตเมื่อวานไม่ได้เกิดจากการเสพกัญชานะคะแต่ว่ารายละเอียดของการเสียชีวิตต้องไปสอบถามจากแพทย์และยืนยันว่ากระทรวงสาธารณสุขมีคณะกรรมการติดตามผลกระทบจากการใช้กัญชาอยู่แล้วค่ะ
ครับ
ผู้เสียชีวิตในโรงพยาบาลสังกัดกทม เมื่อคืนนี้ก็มีผู้ประสานงานที่รู้จักทั้งท่านผู้ว่ากทมกับรู้จักทั้งผม นะครับ ประสานให้ได้คุยโทรศัพท์ฮัลโหลฮัลโหลเรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้มีการทำความเข้าใจกัน นะวันนี้ก็ท่านก็เห็นท่านผู้ว่ากทมก็ สปิริตดีใช่ไหมท่านท่านก็มีข่าวออกมาว่าเอ่ออะไรอ่ะ ไม่ได้ตายจากการเสพกัญชา ผมโทรศัพท์คุยครับคุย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 ท่านชัชชาติ
มีท่าทีจากพรรคภูมิใจไทยครับนายสุภชัยใจสมุทรสสพรรคภูมิใจไทยตอบโต้กรณีที่นายชัชชาติบอกว่าจะเตรียมออกระเบียบให้โรงเรียนในสังกัดกทมเป็นโรงเรียนปลอดกัญชาหลังมีข่าวคนเสพกัญชาแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ นายสุภชัยบอกว่าขอให้หยุดหาเสียงโรงเรียนต้องไม่มีการเมืองแล้วก็เปรียบกรณีกัญชากับวัคซีนโควิด สิบเก้า ครับเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็มีคนตายเป็นปกติพอมีประวัติฉีดวัคซีนคนก็บอกว่าตายเพราะวัคซีนส่วนกรณีของกัญชาเขาก็บอกก็เหมือนกันเนี่ยแหละเมื่อก่อนเป็นอย่างไรไม่รู้แต่วันนี้พอมีคนเสียชีวิตมีประวัติเสพกัญชาก็จะเหมารวมแบบนั้นหรือนะครับ